แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมา อืม พี่น้องอะ ป๊าด แซ่บอีหลี ตึกหอยเน่า แต่คนกินบ่เน่าด้วยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ตำหอยปังอีกแล้วจ้าพี่น้องโอ้ย เด็กหน่อยเอ้า ตำหอยปังหนึ่งกิโลแบบจุกๆจ้า หน้าที่จัดให้อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าอันเราจัดเทิงน้องงัวเทิงหอยปังให้จ้าพี่น้องเมื่อวานก็กินน้องงัวไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องมามื้อนี้สิพามากินหอยปังจ้ะ พาดพี่น้องนี่ อืมแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามา อืม อืม เล็กน้อยก็กวน ปลาแล้วแม่นสาวปลาแซ่น้ำแข็งไว้ติพี่น้อง มันก็เลยบ่อัน มันบ่สด เดี๋ยวคือจังไง มันก็ ขี้บ่ออก อันสาวปลาสิบอกว่าขี้หอยปังนั้นกินได้เด้อพี่น้อง กินได้จริงบ่แงแล้วก็บ่ บ่หยังก็บ่เบื่อ ผู้ใดเนาะ เอ้า นี่พี่น้องอะ ผักกับก็มีผักบุ้งผักบ่หลายเลยพี่น้องมื้อ ผักบุ้งหน้าผักบุ้งหน่อยอือ ป๊าด มาเป็นยวงเป็นใหญ่เลยจ้า อืม แซ่บอีหลี อืม แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมา อืม อืม ป๊าด พี่น้อง อืม ผักปลอดสารพิษ จากสวนอียาบดจ้ะ อืม อืมหน่วยบางอย่างหนึ่งหน่วย อ๋อ มาเหมือนในเปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่หน้าบ้าน มันเหมือนมันค่ำแล้วพี่น้อง ก็เลย ได้ลงมาถ่ายข้างล่าง โอ้ย ปาดปังจริง อืม อืม เสียงรถอีหยามาละ อีหยาเข้าบ้านละค่ำแล้ว อืม อืม คือเป็นสีเหม็นๆเหมือน คือหอยเน่า แต่คนกินบ่เน่าเด้อจ้ะ ป้ามื้อนี้บ่ได้กินผักเลย เน้นหอยอย่างเดียวพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้แฮ่งหน่วยใหญ่ ว้า โอ้ยหน่วยนี้ก็เน่าเด้อนี่พี่น้อง นี่ มีไข่ด้วย หน่วยสุดท้ายแล้วมั้งจ้ะเออ หน่วยสุดท้ายแฟนหล่อ อืม อืม แบบเนาะ ค่ะ ถ้ามีไข่มันสิออกแง่ๆจังหน่อย แล้วไข่มันกับมัน อืม จ้าพี่น้อง แซ่บ กราบขอบพระคุณ นาทีหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า จัดให้เทิงหอยปังจัดให้เทิง อีหยังก็น้องงัวกินเมื่อวานจ้ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพออยากหมดขี้ดินจานแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้าเอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินได้จ้ากราบสวัสดีจ้า